DELL Pro Micro คิว ซี เอ็ม หนึ่งสองห้าศูนย์ คอมพิวเตอร์ไซส์จิ๋ว พลังแรงเกินตัว เดสก์ท็อปไซส์เล็กที่มาพร้อมประสิทธิภาพขุมพลัง Intel Core Ultra Series สอง อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วย คีย์บอร์ด เมาส์ Power Cord ตัวเครื่องและ Power Adapter คู่มือภายในกล่อง DELL Pro Micro Part Number เอส เอ็น เอส คิว ซี เอ็ม หนึ่งสองห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ มาพร้อมหน่วยประมวลผล Intel Core Ultra ห้า สองสามห้า ที แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ ห้า Storage เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์ Wireless Card Wi-Fi ซิก อี และ Windows สิบเอ็ด Pro DELL Pro Micro ผสมผสานสไตล์และฟังก์ชันการทำงานได้อย่างลงตัว ปุ่ม Power Port Headset Headphone and Microphone Combo ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type C พอร์ต Ethernet อาร์ เจ สี่สิบห้า สอง พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง with Smart Power On เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง Display Port หนึ่งจุดสี่ เอ Power Adapter Port ภายในตัวเครื่องรองรับการเพิ่มขยาย แรม และ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ซี พี ยู Heatsink สอง SO-DIMM Slot ดี ดี อาร์ ห้า รองรับ Memory สูงสุด สามสิบสอง จิกะไบต์ต่อสล็อต สอง สล็อต เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู Wireless Card DELL Pro Micro ขนาดกระทัดรัดติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับทุกพื้นที่การทำงานของคุณ หากสนใจสินค้า ราคาพิเศษ ติดต่อมาได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ ทู บี ช็อป หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หก เจ็ด หก เจ็ด